สบายดีจ้า อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนมาเจาะเบิ่งเห็ดปวกพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันเห็นดอก สงสัยเพิ่นบ่ทันได้ออก แถวนี้แต่เก่าเพิ่นออกหลายหลาย แต่ว่าบ่เห็นบัดนี้เห็นอิหยังบ่ติบัดนี้เห็นหน่อโจดพี่น้องหน่อโจด เห็นหน่อโจดเดี๋ยวสิหักหน่อโจดบัดนี้ โอ้ยหน่อบ่ใหญ่ดอกจ้ะแต่ว่าพอดีทุบแกง พูนอยู่ทางในๆพู้น โอ้ยเห็นมันเนาะเนาะหลายหน่ออยู่จ้ะ มีดก็บ่ได้เอามา ทุลักทุเลจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เออ จ้ะ หน่อโจดหน่อโจด โอ้ยอุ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 ้ย พุ่นอยู่พุ่นทางพุ่น ทางพุ่นหน่อใหญ่ๆนี่หน่อนี่ โอ้ยทุลักทุเลจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เออ โอ้ยกล่องไปทางหนึ่ง <laughs> กล่องไปทางหนึ่งหักอันนี้ไปทางหนึ่ง เออโอ้ยยุงก็กัดตา นอนเอาได้ปะเนาะ โอ้ยยาวแล้ว เอาบ่ได้เอาบ่ได้ เปลี่ยนทางใหม่เปลี่ยนทางใหม่ อุ๊บ อืม โอ้ยกระเทือนจักหน่อยเด้อพี่น้อง จ้ะ อุ๊บโอ้ยนอนนี่บ่ได้แล้วยาวแล้ว ทางในเฮ็ดจั่งใดสิเอาได้นอนอ ก่อนนี้ได้หลายอันอยู่จ้ะได้หลายหน่ออยู่ นี่ แกงแซ่บแซ่บเด้นี่หน่อจูดมันกรอบไหม มันกรอบ กรุบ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 มีอีกบ่หน่อก่อนนี่ บ่ละบ่ โอ้นั่นดิหน่อหนึ่ง เดี๋ยวเด้ออึ๊บ สิเอาได้บ่หน่อเด้อเนาะ โอ้ยอย่างทุลักทุเล อย่างทุลักทุเลบ่แม่นหน่อดอกแหนง แหนงน้อยๆ ไปทุบใส่กันแกงเนาะ มาเจาะเบิ่งเห็ดปวก เสียมหน่อยไปเสร็จละตั้งผลมีอีกบ่เนาะ บ่มีแล้วก่อนนี้คือสิเบิดแล้วล่ะคือ โอ้ก่อนนี้ก็มีอยู่จ้ะมาสะ ยาวบ่ล่ะ นอใหญ่อยู่พุ่นน่ะแต่ว่าเพิ่นนั่งยาวบ่ล่ะพุ่น โอ้ยตอนมาเอาอันนี้คือสิเนาะโอ้ย คือสิอันนี้เนาะ ถ้ามาไวกว่านี้นะโอ้ยยาวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ มันเป็นลำยาวบ่แล้ว มาว่าท่านเพิ่น ยาวก่อน อึ๊บ โอ้ยขวขากขวขากในจังหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ขวขากขวขากจังหน่อยเด้อ อึ๊บ พุ่นน่ะนอบ่ใหญ่นึงพูนทางในพุ่นแต่ว่าเป็นลำแล้ว ยาวแล้ว โอ้ยเป็นยาวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อืม มาบ่ทันเพิ่นเพิ่นยาวก่อน โอ้ยหน่อยพูดอันหน่อยก็ได้ อุ้ย ดีกล้อง โอ้ยยาวแล้ว พุ่นเป็นล่ำขึ้นเบิดล่ะ โอ้ยขวขาจังน้อยเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ย ขวกขวกคักคักอยู่ในป่าเนาะตั้งกล้องก็บ่ได้ มีอีกบ่ ยาวเบิดละบ่ อืม โอ้ยอยู่ในในพุ่น พูนอยู่ในในมันเฮ็ดได้สิเอาได้เนาะ ก็พอมีอยู่จ้ะแต่ว่ามันหกเขาก็บ่อยากหมุนอืมมันหกพี่น้องมีอยู่มีแต่ว่าเนาะมันหกหลายเขาก็เสียวๆพุ่นก้อนหนึ่งแต่ว่ามันหกบ่หมุนบ่บุกดอกอือถอยถอยถอยนี่ยังมีแต่น้อยใหญ่พี่น้องแต่ว่าหางยาวเว้ยล่ะเสียดายยังวะโอ้ยข้าตะเขาป่าไปหาเห็ดยังวะหน่อจูดแล้วยาวเบิดพี่ล่ำขึ้นเบิดล่ะอุ้ยอุ้ยบักฮามึงเฮ้ยหาซัวหมาเลยหลงดาเลยบัดที่นี่ตื่นเบิดโอ้ยมาเด้อขวัญ Wanida มาเด้อยองมาเงียบๆหมาเอ้ยขอโทษนะจ๊ะพี่น้องเอ้ยเฮ้ยหลงดาเลยบางหันบักหนาหมาเออหลงดาเลยบางหันเออท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยสิเว้าเว้ากับบ่ม่วนเพิ่นก็เลยสิว่าโอ้ยเนาะเฮ้ยบ่แม่นหมาข่อยเด้อพี่น้องแต่ว่าคันเพิ่นได้กินข่อยมาให้มาหน้าแล้วเพิ่นถึงแล่นมาหาโลดแหมนี่มาเถียงหน้าเถียงพูนอะมาแล่นนำกดตะสะตะสะปันหมาข่อยโอ้ยมันมาจาดข่อยบ่หันเฮ้ยตื่นหมดได้หลายเติบอยู่จ้ะอืมได้แกงหนึงพอดีนั่นละมันยาวออกเบิดก่อนมีแต่น้อยใหญ่ๆข่อยละเสียดายนี่ตื่นหมาตัวนี้ก็พ้องมังหันโอ้ยคนกำลังก้มหาน้อยขวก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 มาบัดหนึ่งโอ้ยขอบคุณพี่น้องผู้สุผู้สุคนขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยจ้าเด้อขอบคุณที่แวะเข้ามาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆจ้าบ่ค่อยได้เว้าดอกคลิปข่อยก็ได้เออหางเจ้าก็ย้านหมู่เจ้ารำคาญเนาะบางคลิปก็หาปุดหาปัดไปโลดปวดปาดพาดบึ้มไปโลดจ้าอืมเมื่อดอกบัดนี้ว่าสิมาจอบเห็ดปวกยังว่าบ่ทันได้มีดอกเห็ดปวกก็ได้แต่เก่าสายนี่ล่ะแม่นเบิดเลยนี่ออกเต็มเป็นพืชไปเบิดเลยนี่สายนี่เออไปละจ้าขอบคุณนะจ้าเด้อสวัสดีจ้า